สวัสดีค่ะ พบกับส้มโออีกแล้วนะคะในช่องส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะส้มโอก็มีรถมารีวิวให้ชมอีกแล้วค่ะ รุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะ นั่นก็คือรุ่นสปอร์ต 4 ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 994,000 บาทเท่านั้นเอง สีเทาดำที่อยู่ด้านหลังโอ เดี๋ยวโอจะพาชมนะคะว่าคันนี้เราตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างมาเลยสำหรับคันนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะ นี่คือรุ่นสปอร์ต4x2 นั่นเองค่ะ แต่งหน้าเป็นหน้าวิกเตอร์นั่นเองสำหรับหน้าวิกเตอร์ของลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถดีไซน์ได้หมดเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้าแลนดอนนั่นเองค่ะ แถมให้ไปเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าแลนดอนมาพร้อมกับไฟ LED ด้านบน 3 จุด ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้า หรือเขาเรียกว่าสเกิร์ตเนาะลูกค้าก็จะได้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้สามารถจะทำสีได้ด้วยนะคะ จะเลือกเป็นแข้งนะคะ สีบรอนซ์หรือว่าแข้งสีดำด้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของวิกเตอร์ลูกค้าจะได้ตัวซุ้มล้อไปด้วยนะนี่เลยวิกเตอร์นะคะจะได้ซุ้มล้อแบบเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ สีดำด้าน และคันนี้นะคะก็พิเศษมากๆเลย ลูกค้ายกด้วย 2 นิ้วทั้งข้างหน้าและด้านหลังเลย แล้วก็มีการ upsize แม็กยางใหม่เลยแม็กนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นลายก้านวายสีดำด้านมาเลยนะคะ เป็นของ Oasis นั่นเองออฟเซ็ต-24 จับคู่กันกับยาง MT ค่ะ ตัวนี้นะคะ หน้ายางอยู่ที่ 33คูณ12.50 เลยทีเดียวยก 2 นิ้วนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนปีกนกให้ด้วยค่ะ เพื่อการกินหน้ายางนั่นเอง เรียกได้ว่านะคะคันนี้เราจัดทรงให้แบบเท่มากๆ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะคะ ก็ดูดีทั้งคันเลยเนาะในส่วนของของแถมมาตรฐานนะคะสมบก็ติดตั้งให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มลูกค้าก็สามารถเลือกสเปคได้นะคะ อยากได้มืดอยากได้ดำเท่าไหร่ก็แจ้งได้ เบ้ารองมือค่ะติดตั้งให้เรียบร้อยกันสาดติดตั้งของแท้เลยนะ แล้วก็รวมถึงด้านบนค่ะราวหลังคานะคะอันนี้โอติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้ใช้งานจริงไม่ได้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว roll bar ค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็น roll bar ของ Hamer นั่นเองค่ะ roll bar ทรงนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบน ทรงนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะ แล้วก็ match กันกับตัวนี้เลยค่ะ กันชนท้ายของ Hamer นะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวห่วงโอเมก้าแล้วก็แถมให้เรียบร้อยไฟส่องท้ายนะคะ แล้วก็มีให้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าเซตนี้นะคะ ครบเลย ติดตั้งชุดครอบนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงนี่เลย ไฟท้ายนะคะแบบ LED นะคะ เราก็ติดตั้งให้ด้วย ใส่อะคริลิกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สติกเกอร์ส้มโอก็มีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ มีทั้งแบบเต็มคันแล้วก็แบบติดท้ายกระบะแบบคันนี้ เรียกได้ว่าจัดทรงได้ดุมากๆ แล้วก็ลงตัวสุดๆเลยนะคะ เป็นหน้าวิกเตอร์แล้วก็ยกสูง 2 นิ้วเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถของส้มโอ สามารถนะคะทักหาส้มโอได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ